อะนี่มีมีแต่เพื่อนเก่าแฟนเก่า พี่เก่าน้องเก่า
ไม่มี
เยอะเลยทีเดียว
ไม่มีแต่ว่าคำว่าเพื่อนไม่เก่านี่
เออเพื่อนไม่เก่าคือไงอ่ะ
กำลังจะสื่อถึงว่าคำว่าเพื่อนไม่มีคำว่าเก่าถูกไหมฮะหรือว่า
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ใช่อย่างนี้เลยหรือเปล่าตรงๆ
ใช่
คล้ายๆ
เลย
คือเหมือนเป็นเพื่อน
คือ ผมว่ามันมันแปลได้หลายความหมาย
หลายๆแบบ
ใช่
คือแล้วแต่คนจะคิดไปฮะ
ใช่ก็เราก็จะมีความหมายกัน
ก็คือ ใช่
ของแต่ละคน
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดเป็นความหมายของพี่กับพี่สองเอาของพี่ก่อนพี่รู้สึกว่าเพื่อนเก่าถ้าเกิดพูดว่าเพื่อนเก่ามันรู้สึกว่าเอ้ยห่างจัง
นะครับผม
อืม
อืม
หรือแบบเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันหรืออะไรก็ตามแต่จริงๆแล้วคำว่าเพื่อนเก่าเนี่ยเราโทรไปเมื่อไหร่เราก็คุยสนิทใจได้เมื่อนั้น
ใช่ อ่า
เราไปกินข้าวกันเมื่อไหร่เนี่ยเราแบบ
นั่นแหละครับ
เราไม่จำเป็นต้องมาแนะนำกัน
ถูกต้อง
อืมใช่
ใหม่ไม่ต้องมา
ใช่
ถูกต้อง
ทักทายกันใหม่แต่เราไปปั๊บเรารู้เลยอ๋อไอ้สอง
ครับ
เอออย่างนี้
ไอ้อ้วน
โอ้โหโอ้โห
อย่างนี้เนี่ย
เอาใหญ่เลย
ใช่ใช่ความหมายนี้หรือเปล่า
ความหมายนั้นเลยครับ
ความหมาย
เอาจริงป่ะเฮ้ยทำไมพี่เลินฉลาดเนี่ยเอามาเอาของรางวัลมาให้พี่เลินหน่อยเร็ว
ครับ
<laughs> ล็อกกี้มาเลย
ไม่
อาหารสำหรับผลดกเงา
ไม่ใช่
นะฮะ
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องการจะสื่ออะไรครับ คนดูจะได้อะไรจากหนังเรื่องนี้
ก็คือ
อืม
ก็
เพื่อนเนาะ
อย่างแรกก็คือเรื่องมิตรภาพอะครับก็คือเหมือนกับความเป็นเพื่อนมันมันไม่มีคำว่าเก่าอะครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเหมือนเราจะมีเพื่อนที่แบบเหมือนกับไม่เปิดใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับ ในเรื่องเราก็จะได้ค้นหาความหมายของคำที่แท้จริงของคำว่าเพื่อนนะครับประมาณนั้น
ใช่ คือ
เมื่อไหร่ครับเรื่องนี้
ประมาณปลายพฤศจิ
ประมาณพฤศปลายพฤศจิ
ปลายพฤศจิปลายปีเนี่ยครับ
ปลายพฤศจิกายน
อ๋อแปลว่า
ตอนตอนนี้ถ่ายทำเป็นยังไงเสร็จ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ผม
ปิดกล้องแล้ว
หมดโอ้ย
นะฮะก็อดใจรออีกสักพักเลยนะนะ
อีกสักพักทำไมนานจังเลยอ่ะอยากดูเร็วๆ
<laughs>
รอออกมาพร้อมกับอัลบั้มครับ
ครับ
อ๋
ผมอัลบั้มก็ออกพร้อม
อ๋อ อัลบั้มเลย
อัลบั้มก็
กัน
อ
นะฮะ
นะครับ
ก็เป็นความลับของทางราชการอีกแล้ว
แปลว่าต้องทำเพลงใหม่ด้วยใช่ไหมในภาพยนตร์เรื่องนี้
มีครับมีเพลง
มี
มีครับ
ประกอบ
ครับผม
มีเพลงใหม่ด้วย
แน่นอนครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือในเรื่องเนี่ยพวกเราเปลี่ยนลุคกันหมดเลย
ออกัสจะเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ออกการเล่นครับ
นะฮะ
การเล่นเลยครับ
เฮ้ยผมเห็นมีมือกีตาร์ในชื่อน้องนนท์ใช่ไหม
เล่นทั้งเรื่องเลยครับ ใช่ครับ
น้องนนท์ตอนนี้เป็นไงบ้างหายไปไหนแล้วโอ้โหกรี๊ดน้องสาวพี่กรี๊ดมากเลย
ใช่ครับ ไป
อ๋อ
นนท์เนี่ย
ไปบอลโลกครับไปบอลโลก
น้องนนท์ที่ที่คิ้วเข้มๆหน่อยนะ
พี่กรี๊ดเข้มใช่พี่เจริญก็กรี๊ด
โอ้แหมเอาอีกแล้ว
โอ้โห
พอเพิ่งนึกออกเมื่อกี้หาว่ากรี๊ดเลยเชียว เออน้องนนท์ไปไหนแล้ว
พอดีเอาพูดถึงน้องนนท์หน่อยครับน้องนนท์ไปไหนครับอ่าแสดงอาการ
<laughs>
เห็นไหมพอมันได้ทีมันเล่นเลยนะครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างน้องนนท์ตอนนี้
เออเป็นไง
ไม่เขาเขาชอบ
ก็ตอนแรกจะไปบอลโลกครับแต่ว่าโดนโดนพิษสนามบอลทำร้ายตอนนี้
อ่า ใช่ครับ
ขาเจ็บอยู่ขา
ขาเป๋อยู่ครับ
อ๋ออ๋อเล่น
ขาเจ็บอยู่
อ๋อหนัก
ฟุตบอลเตะฟุตบอล
เตะฟุตบอลแล้ว
หนักหนัก หนัก
นะ
อ่ะโอเคบอกน้องก่อน
กล้ามเนื้ออักเสบ
ครับ
มาสยามเด็กเล่นต้องเล่นเกม
ครับ
เราเคยมาสยามเด็กเล่นยัง
ยัง
ยังครับ
แต่ว่าเราเคยไป เอ็กซ์ คิว ทเวนตี้ แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ครับโอเค คือ เอ็กซ์ คิวทเวนตี้ นี่ก็แค่ถามคำถามถามเร็วตอบเร็วธรรมดา
มันสบายสบาย
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเหมือนที่เราโตขึ้น
เอ อ
ครับ
เพราะฉะนั้นการละเล่นของเราในวันนี้เล่นเกมกันก็เอาฮาเหมือนเดิมแต่ว่าเราฮาแบบบนพื้นฐานของซีเรียส นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดน้องที่ชมอยู่ทั้งประเทศรวมไปถึงฝั่งลาวด้วยนะครับก็มีน้องๆแฟนคลับฝั่งลาวเยอะมาก
ครับผม ครับ
น้องๆที่ชมอยู่ถ้าเกิดน้องส่ง เอส เอ็ม เอส มาเชียร์ฟออกัสออกัส
ออกัส
แล้วถ้าเกิดส่งออกัสแพ้ เชียร์มาหมื่นคนออกัสแพ้หมื่นคนไม่ได้รางวัลเลยอด
เออ
แต่ถ้าเกิดสิบคนเชียร์เรา วี เจ สองคน
ครับ
ถ้าเกิดเราชนะก็สิบคนแหละได้รางวัล
อ่า
เพราะฉะนั้นหมื่นคนก็จะอดไปโดยปริยายเพราะว่าเชียร์ออกัสนั่นเอง
ครับผม นี่สร้างกดดันให้กับสร้างแรงกดดันอย่างมากมาย
อ่ะแบ่งทีม
เอาแบ่งทีม
อ๋อ
ใช่เราต้องไปแยกกัน
โอ้โหเสียดายจังเลยอ่ะ
ไม่ สิ่งที่พี่เลยพูดมาทั้งหมดนี้เราต้องแยกกันครับ
โอเคครับ
น้องๆไม่ต้องห่วงเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปแบ่งอยู่ข้างพวกนายทั้งสองคนแบ่งกันอย่างนี้แบ่งคือใช่
งั้นสองคนมาอยู่ฝั่งพี่สองคนมาอยู่ฝั่งโน้น
เออ
เลือกเอาแล้วกันครับฝั่งล่ำกับฝั่งอ้วน
โอ้โห โอ้โหเอาใหญ่เลยเดี๋ยวให้น้องเลือกอ่ะเดี๋ยวให้น้องเลือกเลยว่ายัง
แยกไม่ค่อยออกอะ
น้อง
ไง
น้องบอกแค่
เดี๋ยวให้น้องเลือกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเลือกหลังหลังไม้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 นะครับ
เออได้เลยได้เลยนะครับ
อ่ะส่ง เอส เอ็ม เอส มาก่อนนะครับพิมพ์ S เว้นวรรคตามด้วยเชียร์ S เว้นวรรคพี่เจริญเลยดีกว่า S เว้นวรรคพี่เจริญแล้วก็
ครับผม
S เว้นวรรคพี่สองนะครับส่งมาที่
ได้เลยอ่ะเชียร์เข้ามาเลยแปดเจ็ดแปดเจ็ดนั่นเองนะครับตอนนี้มีมิวสิกวิดีโอรออยู่หนึ่งตัวด้วยกันงานจากคารานั่นเองลูกแป้ง
เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวรู้กันฮะ
ครับ